สถานการณ์สัตว์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงที่ผ่านมาได้รับผลกระทบเปลี่ยนแปลงไปจากเหตุการณ์อุทกภัยเมื่อปลายปี 2554 ที่ผ่านมาจนทำให้สัตว์น้ำลดน้อยลงทั้งปริมาณและความหลากหลายของชนิดพันธุ์ซึ่ง Kom Pramong ได้แก้ปัญหานำพันธุ์สัตว์น้ำชนิดที่ใกล้สูญพันธุ์มาอยู่ในที่กักขังและเพาะพันธุ์ไว้ก่อนค่อยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติโดยเฉพาะกุ้งก้ามกรามซึ่งสามารถเพิ่มปริมาณในธรรมชาติได้อย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันได้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำชนิดอื่นๆเพื่อทดแทนและเพิ่มปริมาณให้มากขึ้น
ครับถ้าพูดถึงโดยรวมแล้วผมคิดว่าสถานการณ์สัตว์น้ำในน้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันก็ลดน้อยลงจากที่มันเคยมีนะครับเพราะโดยสาเหตุตามที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเนื่องจากตั้งแต่ปัญหาอุทกภัยมานะและปัญหาที่ผ่านมาในช่วงที่น้ำน้อยสัตว์น้ำก็ จะมาไม่มีการขาดการหายใจก็จะมีการตายลอยไปเป็นมากๆและประกอบกับคุณภาพน้ำบางพื้นที่นะฮะซึ่งที่ผ่านมามันก็มีผลกระทบต่อสัตว์น้ำทั้งนั้นนะ
ในเรื่องความหลากหลายในธรรมชาติเนี่ยสิ่งในการแก้ในขณะนี้คือ Kom Pramong ก็ได้นำพันธุ์สัตว์น้ำที่ใกล้จะสูญพันธุ์เนี่ยเข้ามาอยู่ในที่กักขัง แล้วก็เพาะอย่างปลาที่เราแสดงวันนี้ในตู้ทั้งหลายเนี่ยก็เป็นพันธุ์ปลาจากแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เป็นพันธุ์ปลาที่เราสามารถเพาะพันธุ์ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะเสริมเข้าไปสู่ธรรมชาตินะครับก็คือว่าเพาะในที่กักขังตามศูนย์ตามสถานี แล้วเสร็จแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ทั้งนี้ในวันเปิดงานคุ้มครองปลาน้ำจืดมีไข่หรือฤดูน้ำแดงโดย Kom Pramong กำหนดให้ตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม ถึงวันที่ 15 กันยายนของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงที่ปลาน้ำจืดมีไข่และเป็นช่วงฤดูฝนทำให้มีการชะล้างหน้าดินลงสู่แม่น้ำลำคลองทำให้น้ำกลายเป็นสีแดงเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้ปลาน้ำจืดผสมพันธุ์และวางไข่โดยห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดเป็นเวลา 4 เดือนเพื่อสงวนพันธุ์สัตว์น้ำจืดที่กำลังมีไข่และสัตว์วัยอ่อนไม่ให้ถูกทำลายมากเกินไปและยังได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนและประชาชนที่มาร่วมงานได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาและกุ้งกว่า 4.5 ล้านตัวเพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาให้ทรัพยากรสัตว์น้ำอยู่คู่กับแหล่งน้ำอย่างยั่งยืนต่อไปด้วย